สวัสดีครับผม ที ดับเบิ้ลยู นิวส์ นะครับวันนี้มาอัปเดตข่าวของ เครื่องบินกริพเพนนะครับผมซึ่งทางกองทัพอากาศไทยนะครับ ได้ตกลงใจในการเลือกกริพเพน อี เอฟ เป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับผม แล้วก็ข่าวล่าสุดนะครับในเรื่องของจรวด MBDA Meteor นะครับผม ซึ่งเป็นจรวดที่ ใช้ในระบบการต่อต้าน อากาศสู่อากาศนั่นเอง เป็นจรวดอาวุธที่ ยิง ในระบบนอกสายตานะครับก็คือ ยิงแล้วลืมนั่นเองนะ สามารถยิงได้ไกลถึง200กิโลนะครับผมซึ่งทาง ซาบสวีเดนนะครับผม มอบ จรวด เมดิออนะครับผมซึ่ง เมดิเออร์หรือเมดิออนั่นเองนะซึ่ง มอบให้กับไทย ซึ่งตกลงได้ว่า มอบให้แน่นอนนะ แถมมาให้กับ ในการสั่งกริพเพนนะครับผม แต่ว่าจำนวนนะ ยังไม่ระบุนะ เนื่องจากว่าการที่จะต้องระบุ จำนวนนี้ เป็นความลับของทางสวีเดนนะครับผมแต่ว่าแน่นอนนะแถมมาแน่นอน เพียงแต่ว่า ไม่ระบุนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดมีการระบุจำนวนแล้วนะครับ ชาติอื่นที่สั่ง เครื่องบินกริพเพนก็ อาจจะงอแงได้นะ เพราะฉะนั้น ทางสวีเดนก็เลยต้อง เก็บเป็นความลับนะครับ ซึ่ง จะส่งมอบให้กับทางกองทัพอากาศไทย พร้อมกับการ ส่งมอบเครื่องนะครับผมกริพเพน อี เอฟ นะครับเข้าสู่ การประจำการ ของกองทัพอากาศไทย ทั้งหมด รวมทั้งหมด 12 เครื่องนะครับผม ซึ่งจะทยอย ส่งมอบให้ ล็อตละ 4 เครื่องนั่นเอง